สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้เรามีเมนูนะคะ ผัดผงกะหรี่ทะเลค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆค่ะ ก่อนอื่นไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีกุ้งนะคะ และก็หมึกค่ะ เป็นกุ้งขาวนะคะ แล้วก็หมึกอาเจนนะคะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็เป็นกระเทียมที่เราสับไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นขึ้นฉ่ายค่ะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ หรือว่าหัวหอมขาวนะคะ ตามด้วยผงกะหรี่ค่ะ แล้วก็พริกจินดานะคะ เป็นพริกจินดาสดนะคะ ที่เราหั่นไว้ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงที่เรานะคะทำไว้แล้วนะคะ น้ำสต๊อกไว้แล้วนะคะ ตามด้วยค้างกระทะนะคะ ให้ร้อนๆเทน้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็เอากระเทียมของเราไปเจียวค่ะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เจียวจนกว่ากระเทียมของเราจะหอมนะคะ พอกระเทียมของเราหอมได้ที่แล้ว เราก็จะเอากุ้งของเราไปผัดก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้กุ้งของเรานะคะ สุกพอประมาณหรือว่าสุกนะคะ ไม่ต้องมากค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากกุ้งของเรานะคะ จะได้ที่แล้วเราค่อยเอาหมึกของเราใส่ลงไปค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดโคเลโคเลไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยอร่อยค่ะ หลังจากกุ้งของเราได้ที่แล้ว เราก็จะเอาหมึกของเรานะคะ ใส่ลงไปผัดอีกรอบหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัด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 แบบนี้เลยค่ะ ผัดนะคะให้หมึกของเราสุกพอประมาณค่ะ เป็นหมึกอาจีนนะคะ หรือว่าหมึกกล้วยค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่ากุ้งกับหมึกของเราจะสุกนะคะ ผัดไปเลยค่ะ หอมหอมค่ะ เมนูนี้ทานกับข้าวสวยอร่อยมากๆค่ะ หลังจากเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ สุกพอได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่ผงกะหรี่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 นิดนึงค่ะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนแบบนี้เลยค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ผัดผงกะหรี่ทะเลทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยอร่อยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงหรือว่าที่เราทำสต๊อกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะโคลนๆนิดนึงค่ะ พอดีว่าเราผสมไข่เดี๋ยวจะติดกระทะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลนิดนึงค่ะ โคลนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โคลนจนกว่านะคะ ไข่ของเราจะสุกนะคะ หรือว่าเครื่องของเราจะสุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมผงกะหรี่มากๆค่ะ ผัดๆไปแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยสุกได้ที่แล้วเราก็จะโรยด้วยพริกจินดานะคะ พริกจินดาสดค่ะ โรยลงไปค่ะ แล้วก็โคเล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 ไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มรสชาติและสีสันนะคะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนเหมือนเดิมค่ะ หรือว่าโคเลโคเลอย่างนี้เลยค่ะ หลังจากใส่ต้นหอมแล้วนะคะ ก็หอมหอมค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือขึ้นฉ่ายของเรานะคะ หรือว่าตังโอค่ะ ใส่ลงไปค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมกว่าเดิมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เมนูผัดผงกะหรี่ทะเลทำง่ายๆค่ะ แต่อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วหอมสุดๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ปิดไฟตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ผัดผงกะหรี่ทะเลอร่อยอร่อยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ที่ทำให้แอดมินมีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผัดผงกะหรี่ทะเลอร่อยๆเลยจ้า